สวัสดีครับ มาอัปเดตเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ 2023 ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา ประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 มีดังนี้ อันดับที่ 1 ประเทศเวียดนาม 87 เหรียญทอง 79 เหรียญเงิน 87 เหรียญทองแดง รวมเป็น 253 เหรียญ อันดับที่ 2 ไทย 78 เหรียญทอง 53 เหรียญเงิน 78 เหรียญทองแดง รวมเป็น 209 เหรียญ อันดับที่ 3 กัมพูชา 59 เหรียญทอง 53 เหรียญเงิน 82 เหรียญทองแดง รวมเป็น 194 เหรียญ อันดับที่ 4 อินโดนีเซีย 57 เหรียญทอง 53 เหรียญเงิน 73 เหรียญทองแดง รวมเป็น 183 เหรียญ อันดับที่ 5 สิงคโปร์ 41 เหรียญทอง 33 เหรียญเงิน 43 เหรียญทองแดง รวมเป็น 117 เหรียญ อันดับที่ 6 ฟิลิปปินส์ 37 เหรียญทอง 64 เหรียญเงิน 77 เหรียญทองแดง รวมเป็น 178 เหรียญ อันดับที่ 7 มาเลเซีย 28 เหรียญทอง 37 เหรียญเงิน 73 เหรียญทองแดง รวมเป็น 138 เหรียญ อันดับที่ 8 เมียนมา 17 เหรียญทอง 16 เหรียญเงิน 48 เหรียญทองแดง รวมเป็น 81 เหรียญ อันดับที่ 9 ลาว 6 เหรียญทอง 17 เหรียญเงิน 48 เหรียญทองแดง รวมเป็น 71 เหรียญ อันดับที่ 10 บรูไน 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง รวมเป็น 9 เหรียญ อันดับที่ 11 ติมอร์เลสเต้ 4 เหรียญทองแดง รวมเป็น 4 เหรียญ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ